กราบบังคมพระบรมราชินี ลุดิถีสามมิถุนายนมหาสมัย น้อมจิตภักดิ์ด้วยรักเหนือสิ่งใด เหล่าชาวไทยชื่นชมพระบุญญา สุธิดาสิริโฉมดุจโคมส่อง พระมิ่งขวัญของพสกแผ่ไพศาล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงสำราญเป็นมิ่งขวัญนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางมาลินีรอบบรรเจิด นายกสมาคม อาสาสมัครประชาสงเคราะห์จังหวัดพิษณุโลก พร้อมคณะกรรมการและมวลสมาชิกสมาคม